เฮ้ย ดอกโศก ดอกโศกจ๋า ดอกโศก ดอกโศก ดอกโศกจ๋า ดอกโศกอยู่ไหนจ๊ะ ดอกโศก เขาชื่อดอกโศกอภิรมย์ฤดีเนี่ยคุณตาฉันเป็นคนตั้งให้ทีหลัง เฮ้ย แต่ก็เป็นคุณตาเขาเหมือนกันนี่เพราะว่ายายเขาอ่ะเป็นเมียน้อยคุณตาฉันเป็นคนใช้ที่บ้านแล้วก็ได้เลื่อนฐานะมาเป็นเมียน้อยหรือว่าที่สมัยก่อนเขาเรียกว่านางบำเรอ นางบำเรอ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยยายเขาก็ทนไม่ไหวเพราะคุณตาฉันแก่แล้วก็เลยหนีออกจากบ้านไปกับชู้ตอนนั้นก็เอาแม่เขาไปด้วยแม่เขาอายุแค่สองขวบเอง
พนักการพูดทำไมเนี่ย
อย่ามายุ่งเรื่องของพี่น้อง
อ๋อ ยอมรับแล้วเหรอว่าเป็นพี่น้อง
มันก็ต้องเป็นน่ะมันช่วยไม่ได้ ดอกโศกไหนเธอลองเล่าให้ฟังสิว่าแม่เธอมันเหลวแหลกแค่ไหน มีลูกตอนอายุสิบหก ออกมาหน้าตาเป็นฝรั่งแบบเนี้ย
ทุเรศ พูดจาทุเรศ
ทำไมแล้วเธอจะทำอะไรทุเรศทุเรศกับฉันเหรอจะตบฉันเหรอ
เสียมือ หน้าเธอมันสกปรกกับมือฉัน ฉันจะไปบอกมาแม่
อย่าให้มันไป
ปล่อย ฉันบอกให้ปล่อย ปล่อย ปล่อย
ดอกโศกชีวิตเธอนี่มันช่างโศกจริงๆเลยนะไม่งั้นยายเธอก็คงไม่ตั้งชื่อเธอว่าดอกโศกหรอกเนาะ บอกความจริงทุกคนไปเถอะทุกคนจะได้เลิกสงสัยสักทีว่าเธอเป็นญาติฉันยังไง เขาชื่อดอกโศกอภิรมย์ฤดีเนี่ยคุณตาฉันเป็นคนตั้งให้ทีหลัง แต่ก็เป็นคุณตาเขาเหมือนกันนี่เพราะว่ายายเขาอ่ะเป็นเมียน้อยคุณตาฉัน แล้วต่อจากนั้นเนี่ยยายเขาก็ทนไม่ไหวเพราะคุณตาฉันแก่แล้วก็เลยหนีออกจากบ้านไปกับชู้ตอนนั้นก็เอาแม่เขาไปด้วยแม่เขาอายุแค่สองขวบเอง ดอกโศกไหนเธอลองเล่าให้ฟังสิว่าแม่เธอมันเหลวแหลกแค่ไหนมีลูกตอนอายุสิบหก
ให้ไปเรียกมาไหมคะท่าน
ไม่ต้อง
สงสัยโดนคุณอุทำอะไรสักอย่างที่โรงเรียน
คงใช่หรอก
แล้วท่านไม่ปลอบอะคะ
ก็บอกว่าไม่ต้องไงเหรอเอ้ย
โธ่ท่านก็
ยังมีเวลาปลอบกันอยู่อีกเยอะ หลานฉันมันแข็งแรงพอ ฉันเชื่อ อีนางยายมันแข็งขนาดไหน ไม่มีใครรู้เท่าฉันหรอก
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วงพร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง